กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำเป็นประจำ สิ่งที่เราทำเป็นนิสัย หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราใช้เป็น present simple tense present simple tense ก็คือเป็นกริยาช่องที่ 1 ที่เราเคยเจอทุกๆ ครั้งนะคะ แต่เรามาดูตรงนี้มันเป็น verb ช่องที่ 2 verb ช่องที่ 2 เราเรียกว่าเป็น past simple tense ก็คือใช้ในอดีต ขณะที่เราพูดถึงเหตุการณ์นี้ก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยละ เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยละ แล้วเรามาดูนะคะ go go ช่องที่ 2 ของมันเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า went go went มีเสียงตัว t ด้วยนะคะ went drink drank เราอ่านว่า drank drink drank do ที่มันแปลว่าทำก็ใช้เป็น did does ที่แปลว่าทำเราก็ใช้เป็น did หรือว่าถ้ามันเป็นกริยาช่วย do กับ does เราก็เปลี่ยนเป็น did เหมือนกัน ถ้าเราพูดถึงช่องที่ 2 ของมัน eat เราเปลี่ยนเป็น ate see เราเปลี่ยนเป็น
สอง
saw ตรงนี้
โร
blow เราเปลี่ยนเป็น blew เราอ่านเป็น blue นะ blow blew ห้ามอ่านเป็น bill นะ ไม่เป็น bill นะ
ทำไมโบ โบได้ยังไงเนาะงงเนาะมันเป็นอีกันนะ
อันนี้ช่องที่ 2 ของมัน ปกติช่องที่ 2 นะคะ e w เราจะอ่านเป็นสระอู
อ๋อ
Blow blew come
เกม
came get
ก็อต
got have
แฮ
had has had ทีนี้เรามาดู run ran say
เด
said speak spoke speak เราเปลี่ยนเป็น spoke นะคะ swim swam read
เว
read ช่องหนึ่งกับช่องสองเขียนเหมือนกันทุกอย่าง แต่เวลาอ่านเราอ่านเปลี่ยนไป ช่องที่หนึ่งเราอ่านว่า read ช่องที่สองเราอ่านว่า read ฟังฝรั่งเขาพูด เวลาเขาเขียนเขาเขียนเหมือนกัน แต่ถ้าเขาอ่านว่า read เมื่อไหร่ก็คือมันเป็นช่องที่สองนะคะ
นี่ถ้าอีเมลหากันนี่ต้องเรื่องใด
มันจะมีคำว่า yesterday บอกไง yesterday 2 days ago a few hours ago ก็คือผ่านมายังคะ ผ่านมาแล้ว ฉะนั้นถ้าอีเมลหากันอ่ะเขาก็จะบ่งบอกเวลาไง แล้วก็ make เปลี่ยนเป็น made
โน
know
นิว
knew
นู
know knew เมื่อกี้บอกแล้ว
อะไรนะคะอาจารย์
blow blew อ่านเป็นสระอู blow blew know knew เพราะว่าช่องที่สองมันจะไม่อ่านเป็นสระอีวอแหวนนะ
ถ้าเป็น
Sleep เปลี่ยนเป็น slept
สเลป
เสือ
sleep slept throw
รู
threw ครูบอกแล้วว่า e หรือ
ไม้ตัน
u เราอ่านเป็นสระอู
ไม้ตัน
throw threw no
โน
knew blow blew
โอ้เออ
แล้วคำว่าทาส
ภาษาไทยวันละคำ
ว่า slave อย่างเงี้ยออกเสียงยังไงคะ
อะ อะไรคะ
คำว่าทาสสมัยก่อนมีทาส slave
มันจะอันนี้คือมันจะเป็นเสียงตัวทีอันนี้ sleep slept
slave
slept
แล้ว
slept
ทาสคำว่าทาสอ่านยังไงคะอาจารย์เสียง
ค่ะตอนนั้นคือครูจำไม่ได้ว่ามันสะกดแบบไหนนะ
อะไรอย่างนะคะ
ทาสสมัยก่อนเขาก็อ่าน
ค่ะ
slave เหมือนกัน slave
แต่ว่ามันจะ slept มันไม่มีตัวมันไม่มีเสียงตัวทีตามท้าย
แต่
แล้วก็ดู
เสียงคล้ายๆกันนะคะ
แล้วก็ดูที่แบบว่ามันเป็นเกี่ยวกับ ประโยคของมัน ดูที่รูปประโยคของมันอีกทีหนึ่ง อ่ะแล้วก็ throw threw ช่องหนึ่งกับช่องสองเหมือนกัน put กับ put แต่เราดูตัวที่บ่งบอกเวลาอย่างเดียวนะคะ ช่องหนึ่งช่องสองเหมือนกันนะ
โอ
hold
อู
held อันนี้ held
เอ
hold held take
เอ อู
took
ฮิ
hit hit เหมือนกัน bring
ริง
brought อันนี้มีตัว r นะ brought buy bought แต่สามตัวนี้ครูจะให้เราจำ bring เราเปลี่ยนเป็น brought brought มี b r o u g h t buy เปลี่ยนเป็น bought ไม่มีตัว r b o u g h t
ไอ ทอ นอกนั้นเหมือนกันเนาะ
teach taught แต่ taught เรามาดูนะ a u นะ
อ๋อโอเค
a u
อ๋อมันใกล้ๆกัน
มันอ่านเป็น o เหมือนกันนะคะ bring brought buy bought teach taught ไอตัวนี้คำว่า taught ที่แหละคนไทยสะกดผิดเยอะ เพราะคนไทยไปนึกถึงคำว่า brought กับคำว่า bought ตัวนี้
ก็เลยกัน
อันหนึ่งมันเป็น o u อันหนึ่งมันเป็น a
เอยู
u
ถ้าตัวสุดท้ายไม่มี B O U
B O U
ตัว bring มันมีตัว R เพราะฉะนั้นตัว bot มันเลยมี R
แต่ตัว taught เนี่ยจำ
ตัว buy ตัว buy มันมี R ตัว
ใช่
bot มันเลยมี R มันเลยอ่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นจำ
ใช่ แต่ teach จำ A U แต่ bought กับ brought เป็น O U
เพราะฉะนั้นเราจำตรงข้างหน้า this มันมี A เพราะฉะนั้น ทัชมันต้องเอา A ไปตัวจำ
แต่ในข้อสอบของเราอ่ะง่ายมากเลย ในข้อสอบของเรามันง่ายตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าในตรงนี้เขายังไม่ได้ให้เราท่องไปเยอะแยะมากมาย
ก็ได้ เพิ่งให้ว่าไทย
เขาจะไปเน้นย้ำก็คืออันนี้คือเขาให้เราดูแค่หลักเฉยๆ
เป็นเน้นหน่อย
สมมุติว่าครูมีข้อสอบเป็นแบบนี้
Swim
ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ
อ๋อให้เราเปลี่ยน
มันให้เราเลือกแค่นั้นเอง
คนเขียนเลยเนาะ
อย่างตรงนี้
อ๋อก็คือเขามีมาแต่ว่าให้เราเลือก
Drink
ใช่
You can
อ๋อ yeah easy easy
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คือเขายังให้เรา easy easy อยู่คอร์สต่อไปก็คือเขาให้เราเติมเอง เพราะว่าคอร์สนี้ก็คือหลักการมันเยอะไง เขาก็เลยเอาง่ายๆ สมมุติว่าครูมีประโยคว่า
I can
Swim swim yesterday.
อ่ะ อันแรกเลยสมมุติ เขาให้เราเลือกก็คืออะไรก็ได้ให้มันเหมาะสมมากที่สุด อ้าว อันแรกเลยเราจะเอา I can อะไรคะ
I can swim
Swim.
I can swim ครูบอกว่าหลัง can จะต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 เสมอ
หนึ่ง
หลัง can หลัง can อันที่สอง he
Yesterday ก็คือ
เราเอาเป็นคำว่า swam
swam
เราต้องดูให้มันเหมาะสมกับประโยค เพราะว่าเราจะไปว่ายน้ำกาแฟก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วตรงนี้มันมีคำว่า yesterday มันมีตัวบ่งบอกละ ถัดมาตรงนี้ she เราจะเอา she อะไรเอ่ย
She drink.
Drink
แต่ว่าเวลาเราจะเติม drinks อะเขาให้เราระวังเลยรู้ไหม เราจะต้องเติม
เอ
S เขาให้เราเติม n
อ๋อ
เติม n นะ
มันจะรู้กันตรงเนี้ย
ถ้าเราจะหลุดก็คือข้ออื่นมันไม่เติม แต่บางข้อมันเติมเพราะว่าเขาบอกว่ากริยาตามหลังประธานเอกพจน์จะต้องเติม
อืม S
s หรือ es ด้วย
E S
ปกติที่เราจะลืมคือเราลืมเติม s แต่ถ้าครูมีตรงนี้ เราเอาอะไรคะ
Drink.
He will drink หลัง will ก็ต้องเป็นกริยาช่องที่
หนึ่ง
1 เสมอ
หนึ่ง
ให้เราเติมให้มันสัมพันธ์กับประโยคมากที่สุดแค่นั้นเอง
อยากจะไปซูมใกล้ๆให้พี่นัทจังขอไปซูมหน่อยนะ <laughs> แกถามอยู่
มันมีบางคำที่แบบเปลี่ยนมาแบบพูด
เออมัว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 
ใช่ มันมีเยอะเหมือนกันที่มันไม่เปลี่ยนนะ
Read นี่ช่อง3ตัวเอง
ค่ะ
Read read
read read read
ตัว A
อืมดู
Run เป็นตัว
จบ แกถามหนูอีกหนูตอบไม่ได้อีกหนูจำได้แค่ช่วงนี้ หนูจำสมองปุ๊บหนูก็
อ่ะ เดี๋ยวครูจะพูดเป็นช่องที่หนึ่งแต่ว่าให้พวกเราพูดเป็นช่องที่
สอง
สองนะ Go
Went
drink
Drank
drank
แดง
drank do
Did
อิง
does
Did
eat
Ate
ate มีเสียงตัว T ด้วย
เอส
see
Saw
blow
บู
come
Came
get
get
have
Had
has
has
run
Ran
say
Said
speak
โฟ
swim
Swam
read
Read
make
Make
know
Knew
นูน
No knew นะคะ
นูน
know knew sleep
Slept
slept มีเสียงตัว T ด้วยค่ะ slept
สเลป left
throw
to
To
put
put
hold
Hill
held
hell
held ไม่เป็น hill hill มันเป็นเนินเขา held
Held
hell
take
Took
hit
Hit
bring
Brought
teach
Taught
buy
Bought
bought
อ่ะ
Hold อะไรนะ
hold held
Held.
แล้วโทรแล้วคะ
แต่ ค่ะ
อดีตนะคะ
throw threw.
ทู เขียนภาษาไทยไหมอ่ะอ่านไม่ออก เขียนเด็กอนุบาลเลย